สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องโขนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำทำแค่ 3 อย่างนี้ตอนเย็นน้ำตาลในเลือดลดไวมากนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับเป็นปัญหาสำหรับใครหลายๆคนนะครับต้องบอกว่าถ้าเราปล่อยให้น้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆเนี่ยไม่ดีต่อร่างกายนะครับอาจจะทำให้ไตเสื่อมไตวายเกิดเส้นเลือดในสมองตีบได้หรือว่าหัวใจขาดเลือดได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับควรดูแลน้ำตาลในเลือดของเราให้ลงมาอยู่ในระดับปกติก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงมากขึ้นครับในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำนะครับเคล็ดลับดีๆครับให้ลองนำไปทำกันตอนเย็นนะครับรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดของคุณจะลดลงมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 เดินรับแดดตอนเย็นนะครับข้อนี้ดีมากๆเลยนะครับแนะนำเลยครับสำหรับใครที่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่หรือไปเป็นเบาหวานอยู่นะครับในช่วงตอนเย็นๆที่แดดแบบอ่อนๆนะครับช่วงประมาณ5โมงเย็น6โมงเย็นแบบนี้นะครับสามารถออกมาเดินได้เลยครับในแต่ละวันเนี่ยแนะนำว่าให้เดินให้ได้อย่างน้อยเนี่ย30 นาทีนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยกำลังเพิ่งเริ่มแรกแบบนี้อาจจะสัก15 นาที 20 นาทีก็ได้ครับแล้วค่อยๆเพิ่มไปอย่างน้อยให้ได้วันละ30 นาทีนะครับก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับแต่ถ้าใครนะครับสามารถวิ่งได้วิ่งเหยาะๆได้ก็วิ่งได้เลยนะครับแต่ใครที่ไม่ไหวเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกหนักๆนะครับเดินเบาๆได้เลยจะเดินรอบหมู่บ้านก็ได้นะครับสวนสาธารณะเดินรอบบ้านอะไรได้หมดเลยครับรับรองเลยว่าลองทำดูครับไม่เกิน1เดือนนะครับน้ำตาลในเลือดของคุณจะลดลงมาในระดับปกติได้ครับข้อที่ 2 ทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวนะครับในมื้อเย็นเนี่ยแนะนำว่าควรที่จะทานเป็นข้าวกล้องเลยนะครับเพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยครับมีค่าดัชนีน้ำตาลน้อยกว่าข้าวขาวเนี่ยถึง 2 เท่าเลยนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยดัชนีน้ำตาลคืออะไรนะครับค่าดัชนีน้ำตาลคือค่าที่เป็นตัวบ่งบอกครับว่าอาหารนั้นๆเนี่ยเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะย่อยแล้วก็ดูดซึมได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับถ้ามีค่าดัชนีน้ำตาลสูงมากๆเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วนะครับร่างกายจะย่อยแล้วก็ดูดซึมน้ำตาลอย่างรวดเร็วเลยนะครับจะส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดของเราพุ่งกระฉูดเลยครับดังนั้นเราควรเลือกอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำๆโดยเฉพาะข้าวกล้องนะครับอันนี้โอ้โหดีมากๆมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแล้วก็น้อยกว่าข้าวขาวที่เราชอบรับประทานอยู่2เท่าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยลองหามารับประทานในมื้อเย็นครับรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดของคุณก็จะลดลงมาดีขึ้นครับข้อที่ 3 รับประทานมื้อเย็นให้เร็วขึ้นนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่น้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าเป็นเบาหวานอยู่นะครับควรรับประทานอาหารให้เร็วขึ้นนะครับช่วงประมาณ6โมงนะครับ6โมงเย็นหรือว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยควรที่จะรับประทานอาหารแล้วนะครับไม่ใช่แบบบางคนไปรับประทานอาหารตอน 3 ทุ่ม4 ทุ่มแบบนี้อันนี้ไม่เอาครับการที่เรารับประทานอาหารได้เร็วขึ้นนะครับเราก็จะเว้นระยะเวลานะครับระหว่างมื้อเย็นนะครับกับมื้อเช้าอีกวันหนึ่งนะครับแบบนี้จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้เผาผลาญพวกน้ำตาลพวกไขมันไปด้วยนะครับทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณลดลงมาได้ครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าไม่ควรที่จะรับประทานดึกๆนะฮะดังนั้นมื้อเย็นเนี่ยรับประทานได้เลย5 โมงเย็น6 โมงเย็นควรรับประทานแล้วก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้นได้ครับสรุปทำแค่ 3 อย่างนี้ตอนเย็นทำให้น้ำตาลในเลือดลดไวมากว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยครับเดินรับแดดตอนเย็นนะครับข้อที่2ครับรับประทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวนะครับและข้อที่3นะครับรับประทานมื้อเย็นให้เร็วขึ้นนะครับลองนำไปทำกันดูครับสำหรับใครที่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่หรือว่าเป็นโรคเบาหวานอยู่แบบนี้นะครับหรือว่าคนที่แข็งแรงปกติก็นำไปทำได้นะครับรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในทุกๆวันนะครับตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย